คุณจำฉากเหล็กไหลในคนเหล็กภาคสองได้ไหมครับ ที่มันเป็นตัวชื่อรุ่นอะไรผมจำไม่ได้ที่มันเป็นเป็นเหล็กไหลอ่ะเป็นสีเงินเงินอ่ะเลยเอามาลองทำดูใน เอ ไอ มันอาจจะไม่ได้เหมือนหรอกครับ แต่ว่ามันก็ทำออกมาได้ว้าวพอสมควร เดี๋ยวลองดูครับ ใส่ prompt อะไรถึงได้แบบนี้ อันนี้ผมจะเจนภาพเป็นภาพนิ่งก่อนใน Leonardo มันจะออกมาเป็นแบบนี้ ผมก็มานั่งคัดก่อนว่า เอ๊ะ จะเอาภาพไหนดี มันก็ดูดีเหมือนกันหมดเลยนะ พอๆกัน เนี่ย เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายด้วย แต่ว่าผมให้สองภาพนี้เข้ารอบ ภาพนี้ เพราะว่าผมอยากได้ช็อตที่แบบเหมือนกับกำลังยืนขึ้นบนไอตัวไอโลหะเหลวเนี่ยนะครับ แล้วก็ภาพนี้ผมเอา เพราะว่ามันแสดงสีหน้าได้แบบเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ก็เป็นแบบที่คิดเอาไว้นะครับ แล้วก็จะเอาให้เป็นฉากเนี้ย แล้วก็ค่อยๆแบบลุกขึ้นมากลายเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีฉากที่มันเสริมอีกอันหนึ่งนะครับ แบบเท่ๆ อ่า ตัว prompt ที่ผมใช้เจนภาพใน Leonardo นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในรายละเอียดของวิดีโอนะครับ แล้วก็ prompt ที่สั่งให้เจนเป็นวิดีโอเนี่ยใช้อะไรเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ด้วยเหมือนกัน ทีนี้ผมก็จะเอาภาพนิ่งจากใน Leonardo เนี่ยไปใส่ใน Kling เอ ไอ นะ ใน Kling เอ ไอ เนี่ยผมจะใช้เป็นแบบเฟรมนะครับ ก็คือ หนึ่งภาพผมจะเอาเป็นเฟรมเริ่มต้น ก็ใส่ไปที่ช่อง Start เนี่ยครับนะ ส่วนในเฟรมสุดท้ายนะครับ ก็มาใส่ในส่วนของ End ในเฟรมมันจะเป็นแบบนี้ ใส่ภาพเริ่มต้นกับภาพสุดท้ายของฉากที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะคำนวณให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ prompt เนี่ยผมก็จะใส่ง่ายๆเลยครับ เพราะภาพต้นแบบเนี่ยผมมีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นภาพที่ตรงกับความต้องการอยู่แล้วนะครับ ผมก็เนี่ยใส่แค่ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ เหมือนกับค่อยๆขึ้นมาจากโลหะเหลว Metal Liquid มันก็จะออกมาเนี่ยเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูตอนเริ่มต้นดีกว่านะครับ เห็นไหมมันจะไปจบที่เฟรมสุดท้ายในภาพในส่วนของ End นะครับ ตรงกับภาพเลย อันนี้ผมเจนแบบสิบวินะ มันก็เลยจะดูดูนานหน่อย แต่ว่ามันก็จะดูด้วนๆไปใช่ไหมครับ ลุกขึ้นมาแล้วแบบจบเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อยากเพิ่มฉากหนึ่งขึ้นมาให้เป็นแบบเท่ๆ อ่า ผมก็มาใช้อีกส่วนหนึ่งใน Kling เอ ไอ ครับ ในส่วนของ Element ตัวนี้ผมจะใส่ภาพ reference จากจากภาพนี้ที่ผมเอามาสองภาพที่เป็นภาพนิ่งนะครับ เนี่ย เพื่อเป็นฉากที่แบบขึ้นมาก็จะเป็นตัวตัวนี้ยืนยืนเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นนะครับ มามาถึงยืนแบบนี้เลย แล้วก็ก็จะใส่ prompt ไปครับ เหมือนกับว่ามีการก้มดูมือตัวเอง เหมือนกับดูดูร่างกายตัวเองอะนะครับอ่าเสร็จแล้วก็ชี้นิ้วแบบ action แบบเท่ๆหน่อย ชี้นิ้วแบบว่าฉันจะตามล่าแกอะไรประมาณนั้น <laughs> นะเนี่ยผมก็ใส่ไปประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description ใต้วิดีโอด้วยนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาดนตรีแบบเท่ๆมาใส่นะครับ ในส่วนของเสียงประกอบเนี่ยผมใช้เป็น Riffusion นะครับ Riffusion นะตัวนี้ทำเสียงสามารถทำเสียงแบบเป็นเพลงบรรเลงได้นะครับตัวนี้นะ Riffusion เป็นเป็นเว็บ เอ ไอ ที่สามารถสร้างเสียงเพลงแบบมีเนื้อร้องหรือว่าเป็นแบบเป็นเพลงบรรเลงก็ได้ คลิกตรงช่องนี้ครับ เราจะใส่ prompt ลงไปนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ instrumental ก็คือจะไม่ให้มันมีเนื้อร้องปุ๊บอ่านะถามว่าแล้ว prompt ไอ้ตัวนี้ผมเอามาจากไหนก็คือไปให้ chat gpt ช่วยเจนเป็น prompt ออกมานะครับ หรือจะใช้ Gemini ก็ได้ ขอมันเลยครับว่าเอออยากให้สร้าง prompt เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์แนวไหนแนวไหนก็ว่าไป เดี๋ยวมันก็จะเจนออกมาให้แล้วก็ Copy มาใส่ ผมกดปุ่ม generate ไปนะครับ อันนี้แป๊บเดียวเองนะ รอไม่นาน ก็จะเจนมาให้ครั้งละสองเพลงนะครับอ่าแล้วก็กดตรงนี้ฟังดูได้เลยอ่าเข้าเข้าไหมเข้ากับแนวคนเหล็กไหมอ่ะเดี๋ยวลองฟังเพลงที่สองนะคุณชอบอันไหนคุณก็ดาวน์โหลดมาคลิกที่สามจุดนะครับ เลือกดาวน์โหลดนะจะเอาเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ เอ็ม โฟร์ เอ หรือว่าเป็นเวฟก็ได้นะถ้าจะเอาแบบเสียงคุณภาพสูงหน่อยก็จะเป็นนามสกุลเวฟนะครับผมแล้วก็คุณก็เอาซีนวิดีโอกับเพลงนะครับไปประกอบกันนะในโปรแกรมตัดต่อจะใช้อะไรก็ได้ครับ Adobe Premiere CapCut นะหรือว่าทำใน Canva ก็ยังได้นะครับผมนะอันนี้เป็นวิดีโอที่ผมตัดเสร็จแล้วนะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ลองเอาไอเดียไปปรับใช้ดูนะครับ ทำหนังทำโฆษณาหรือทำส่งขายใน stockphoto ก็ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ